โย่ทุกคน วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ทุกคนดูมันมันไม่ใช่ Huggy Wuggy ทุกคนก็ดูก็รู้แล้วว่ามันคือ Huggy Wuggy ใช่ทุกคนแต่น้องบอมบี้ไม่ได้เล่นเกมจริงอะนะ นี่คือเกมใน Roblox ที่เป็น map ที่ดีมากๆเลยสำหรับน้องบอมบี้นะ เพราะว่าดูดิมันแบบสวยงามมากเลยสวยกว่า map อื่นแล้วก็ทำมาได้ดีมาก แต่การที่เรานั้นจะเปิดไฟฉาย อู่ห้าสิบ Robux ซึ่งมันก็ไม่คุ้มนะ และหลังจากนั้นขั้นตอนแรกน้องบอมบี้ก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วย ซึ่งตรงนี้เหมือนจะมีทางผ่าน แล้วก็เคยดูคนอื่นมาบ้างนะทุกคน เขาให้เอาอาถุงมือสีฟ้าใช่ไหมน้องบอมบี้ขอเรียกมันว่าถุงมือละกัน ตรงนี้มีรหัสด้วยทุกคน น้องบอมบี้ก็จำไม่ค่อยได้นะว่ารหัสมันคืออะไร แต่ข้างในนั้นมีถุงมือสีฟ้า แล้วตรงนี้ล่ะ เปิดมา เปิดมา เฮ้ย ข้างในนี้มีกุญแจ อ้าว ขโมยกุญแจมาก่อน แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่มี ซึ่งเกมนี้มันก็จะน่ากลัวนะทุกคน ถ้าเล่นตอนกลางคืนคนเดียว ใช่ มันจะน่ากลัวตรงหุ่นฮักกี้นั่นแหละ เป็นตุ๊กตาเดินได้ ห้องน้องบอบบี้แทบจะไม่มีตุ๊กตาเลย อ้าว ตรงนี้มันถูกล็อกอะ่ะ เฮ้ย แต่ว่ามีห้องนี้อยู่ เฮ้ย ต้องใช้กุญแจด้วยทุกคน นี่เหมือนจะเป็นห้องรถไฟของเล่นใช่ไหม แล้วก็จะมีอะไรอีก เฮ้ยทุกคนตรงนั้นอ่ะมันมีอ่าเขาเรียกไงอ่ะเป็นท่อใช่ไหม ใช่มันเป็นท่อมันบีเล่น map แนว obby มาเยอะแต่นี้ไม่ใช่ obby มันเป็น map แนว Huggy Wuggy นั่นแหละนะทุกคนก็เป็น Huggy Wuggy เขาบอกว่าให้หาบางสิ่งบางอย่างในการทำลาย เราต้องหาอะไรอ่ะ น่าจะอยู่ในห้องนี้นะเอ้ยโอ้โห crowbar ใช่ทุกคนเราต้องใช้ crowbar ในการที่จะงัดออกมาใช่ไหม เย่เรางัด crowbar ออกมาได้แล้ว เอ้าเราทำไมกระโดดไม่เข้าอ่ะ แล้วตรงเนี้ยไปไงอ่ะ เอ้าเฮ้ยทุกคนเพิ่งรู้มันกด shift ได้ เอ้าแล้วทำไมเราเข้าไปไม่ได้วะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่โหแล้วดูกว่าจะเข้าไปได้ เราต้องแบบมุดยังไงเนี่ย เอ้ย ทุกคนน้องมัมมี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเมาส์น้องมัมมี่แบบแบบไม่ค่อยดีอ่ะ อ้าวแล้วอยู่ดีๆก็ตกลงมา อ๋อมันเป็นห้องนี้ทุกคนแถมมีไม้ด้วย โอเค เปิดออก ตรงนี้มันจะมีรหัสด้วยทุกคน เฮ้ย เหมือนตอนแรกที่น้องบอบบี้เล่นรหัสจะไม่ใช่อันนี้นะ ซึ่งใช่น้องบี้จำไม่ค่อยจะได้นะทุกคนต้องช่วยน้องบอบบี้จำด้วย แล้วตรงนี้มันก็จะมีเขียนว่าอะไรด้วยเนี่ย เดคานโจแซนวิชฮะ เขากินเหลือของฉันด้วย นั่นใครกินทาโก้ของฉัน ฉันไม่ได้กินในสัปดาห์นี้เพราะคาว ข้าไม่เสียใจข้าจะทำมันอีกครั้งคาว แล้วเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เล็กมากเลยทุกคน รหัสความปลอดภัยใหม่ แปดสามหกห้า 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 เราต้องจำให้ได้เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ อ่า ทุกคนมาน้องบอบบี้ไปแล้ว แป๊บนะทุกคน โอเค แปดสามหกห้า ซึ่งมันจะมีปัญหากับเมาส์นิดนึงก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะ แปดสามหกห้า ใช่ไหม yes เปิดได้แล้วทุกคน แขนสีฟ้าเขาบอกว่า ยืดแขนสีฟ้าโดยการกด Q อีกกดอีกครั้งจะทำให้แขนหด อะเจาะ อะเจาะ เฮ้ยกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วทุกคน อะเจาะอือเฮ้ย มีแขนและตื่นเต้น ดูเหมือนว่าตรงนี้เราจะให้กดแขนสีฟ้าใช่ไหม โอเค เราต้องกดแขนสีฟ้าแล้วก็จะต้องกด Q อีกทีนะทุกคน แขนสีฟ้าต้องกด Q ดูเหมือนว่ามันจะเหลืออีกแขนหนึ่งนะทุกคนไม่รู้ว่าไปเอาจากไหนด้วย โอ้ โห โห โหน่ากลัวทุกคนดูหน้ามันดิอุ้ยแต่โมเดลดีมากเลยทุกคน เกมนี้มันสร้างมากี่นาทีวะนั่น ไม่สิ กี่ชั่วโมง เต้ยโต กดปุ๊บไฟดับ ใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เปิดได้ไหมทุกคน มันล็อกอ่ะ เอาแล้วเราต้องไปทางไหนวะ อ้าว นี่เหรอ ไม่ นี่มันทางเดิม อ้าวเราต้องไปทางไหนนะ อ้าว ได้เวลาเล่นไม่เป็นแล้วทุกคน เฮ้ย น้องบอบบี้เคยเล่นอยู่ ต้องทำอะไรนะ อ่า น้องบอบบี้จำได้แล้วทุกคน มันจะมีกุญแจอยู่บนมือนี้ ใช่ทุกคน ใครเล่นไม่เป็นก็ดูน้องบอบบี้นะ น้องบอบบี้อาจจะ acting เล่นไม่เป็นนิดนึงนะ แต่ความจริงน้องบอบบี้ก็เล่นเป็นนิดนึง ก็คือไปเล่นมาแล้ว แล้วก็กด F ใช่ทุกคน ตรงนี้เราเป็นห้อง power ใช่ไหม มันเขียนว่า power power นี่มีอะไรอ่ะ อ๋อ เก้าอี้ เปิดประตูได้ไหมโอ้ห้องนี้โคตรน่ากลัวเลยทุกคน ถ้าเป็นเกมผีจริงนี่มันโผล่มาแล้วนะ แล้วนี่คืออะไรทุกคน เป็นสวิตช์เหรอ ไม่ ไม่ใช่สวิตช์ โอ้แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ ใครก็ได้ช่วยน้องบอบบี้ที น้องบอบบี้เล่นไม่เป็น ใช่ น้องบอบบี้เล่นไม่เป็น อ้าว เล่นไงอ่ะ อ้าว กดได้ไหมเอ้ย ได้ได้ได้ทุกคน โหทุกคนแล้วนะมันไม่เล่นตอนเช้าแสงแดดมันอันนี้มากเลยทุกคน แบบเนี้ยเหรอ เอ้ยมันติดมันติดมันติด แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่ เฮ้ยติดอยู่ เอ้า เอ้า ทำไมสีแดงไม่ติดอะทุกคน หรือว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว อ๋อ นี่ไงเขาบอกว่าจับคู่สี แสดงว่าเราต้องจับคู่สีใช่ไหมทุกคน โอเค มันจะมีหลายทางอยู่นะ นี่ไง สีฟ้า เออ เปิดละ แล้วก็ห้ามเอาไปปนกับสีอื่นใช่ไหม นี่ สีฟ้า ได้แล้ว เอาไปทางผิด ไปทางผิด เขาบอกให้เราจับคู่สีนะ แล้วก็ตรงนี้ สีอะไรอะสีแดง โอเค มันมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน ตอนนี้คือมันตอนเช้าไม่ใช่ตอนเย็น ไม่ได้เปิดไฟแสงแดด บอกเลยว่าสอดส่อง เฮ้ย เอ้ย นี่ไง เจอละ สีแดง อาชึบ นี่สีแดงติดแล้วทุกคนเหลือแค่สีเขียว ว่าแต่สีเขียวอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะอ้าว อ๋ออยู่ อ่ะสีเขียวติดแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ ว้ามันมองยากจริงๆเลย แล้วว่าแต่สีเขียวอีกอันหนึ่งอยู่ไหนทุกคน ใครก็ได้ช่วยหาหน่อยอ่านี่ไงสีเขียว เพราะว่ามันมาหลบซ่อนไรแถวนี้ นี่ แล้วก็ อยู่ไหนอีกอะอ๋อ นี่ แย่ เรียบร้อยทุกคน เหมือนว่าจะมีบางอย่างออกมาเป็นมือใช่ไหมให้เรากด โอเค งั้นเราจะกดให้ ซึ่งต้องใช้ถึงสี่ช่องกันเลยทีเดียว และมันจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ไฟติดแล้ว แล้วอันเนี้ยไม่ต้องกด โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ไฟติดแล้วจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทุกคน ว่าแต่ทางออกอยู่ไหน โอ้ ปัญหาใหญ่หลวง ทางออก หาไม่เจอแล้วพระเจ้า อ้อนี่ โอเคทุกคน อ้าว what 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 ฮักกี้หาย อ้าว ฮักกี้ นายหายไปไหนเนี่ย เอ้า ฮักกี้หายเฉย ทุกคนแล้วตอนนี้ก็ให้เรากดใช่ไหม แต่ดูเหมือนสีแดงมันจะมีแบบไฟไฟอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันพังใช่ วิเปิดแล้วเปิดแล้ว เออเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ my lord คือน้องมัมมี่แบบไม่ค่อยจะกลัวนะ แต่ก็มีตกใจบ้าง เหมือนประตูทางทางนู้นนะทุกคนเปิดไม่ได้ แต่ว่าข้างหน้ามันมีอะไร ไม่มี โอเค แต่เปิดประตูทางนี้ได้ อู้มันน่าหลอนมากเลยทุกคน ฮักกี้อ่ะ มันฮักกี้มันหลอนอะ โอ้ จีส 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 เขาบอกให้เรากด shift กด shift กด shift โอ้ โอ้ โอ้โห น่ากลัวมากทุกคน โอ้ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนน่าจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะ แต่มันจะไม่น่ากลัวเท่ากับตอนที่น้องบอมบี้เล่นก่อน เพราะน้องบอมบี้ก็เคยเล่น แล้วทำไมตรงนี้มันเปิดไม่ได้อะใช่ มันเปิดไม่ได้ แล้วเนี่ย มันคือเครื่องอะไร อ๋อ เป็นเหมือนเครื่องวิดีโอใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็ ไม่มีฮักกี้นะ ฮักกี้อย่าโผล่มานะ ตรงนี้เขาให้เรากดสถานที่อ่ะ เหมือนกับการกด place อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยทุกคน ข้างหน้ามันต้องใช้สีแดงด้วย เฮ้ย แล้วตรงนั้นไงทุกคนสีแดง หยิบได้ไหม ไม่ได้ นี่ เฮ้ย ข้างหน้านั้นมีสีฟ้า มันคืออะไรทุกคน แบตเตอรี่สีฟ้า อย่าบอกนะว่าเขาให้เราเก็บแบตเตอรี่นะ ใช่ไหม เหมือนกับที่คนอื่นเขาเล่นในเกมจริงๆอ่ะ นี่ไงได้แบตเตอรี่สีฟ้ามาแล้ว แต่ว่า เออ ตกกดผิด เผลอไปกดตัว เอ แล้วเรากดได้ไหมทุกคน เขาบอกว่าคนห้ามเข้า do not enter แล้วกดไม่ได้ด้วยทุกคน มันจะไม่มีแสงขึ้นอะ แล้วเราจะไปยังไงวะ เอ้ย ใช้วิชาปรมาจารย์ เออ เออ กระโดดขึ้นไปไม่ได้ เออ กดก็ไม่ได้ แสดงว่าเราต้องหาใช่ไหม หาให้ครบ แล้วตรงเนี้ย เข้าไม่ได้ด้วยทุกคน เอ้ย ตรงนั้นทุกคนเราเจอสีแดงแล้ว เก็บไม่ได้อีก ชะ ไม่ได้อีก ชวิง อ้าว แล้วตรงนี้เปิดได้ไหม อ้าว เปิดได้นี่หว่า เราก็สามารถขึ้นไปทางบันไดได้ เอ้า แล้วทำไมนี้เปิดเก็บไม่ได้ทุกคน อ้าว เก็บได้ละ มันเหมือนจะต้องใช้วิชาปรมาจารย์นิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็ถ้าวิ่งมันจะมีสตามิน่าอยู่ข้างล่างนะ และแบบเราจะสามารถวิ่งได้น้อยลง กดไปเลยสีแดง อันต่อไปก็คือ นั่นไงทุกคนเจอสีเขียวละข้างล่าง ตาดี ใช่ ถึงแม้จะเล่นเกมเยอะแต่ก็ยังคงตาดีไว้อยู่ แล้วก็เราต้องขึ้นไปใช่ไหม โอเค เราต้องขึ้นไป สีส้ม เรากดอีกดันได้ไหม อู้ได้ได้ได้ อ้าว น้องบีก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันกดสองอันได้ เฮ้ย ที่แท้ก็กดสองอันได้นี่เอง โอเค ได้เวลาที่เรานั้นจะเอาไปเก็บแล้ว ชวิงชวิง เฮ้ยทุกคน ไอ้สีแดงมันเลื่อนแล้ว สีแดงมันเลื่อน เอ้า แล้วมันเลื่อนหายไปไหนอะ อ้าว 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 เอ้า สีแดงหาย อ้อ นี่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  นี่ไงเราได้มาแล้ววัตถุดิบชิ้นที่เราต้องการ นี่กดตัว F โอเคทุกคน เรามีสีแดงแล้ว เย้ สีแดงแรงฤทธิ์ แล้วก็ต้องกดสีฟ้าทุกคน แล้วก็ต้องกดสีแดงไปอีกอันหนึ่ง โอเค อู้ย เกมนี้มันก็ไม่ได้ยาก แค่ตอนแรกน้องบีไม่รู้ โอเค เสร็จเรียบร้อย เขาบอกคนห้ามเข้า แต่ด้วยความที่เรานั้นเป็นเด็กดื้อเราจะเข้าไปข้างในกัน อู้อู้ สไลเดอร์ เอ้ย เอ้ย ตรงนี้มันมีเหมือนเดิมด้วยทุกคน มันเป็นแบบ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย น่าจะต้องให้ทำเหมือนเดิมนะทุกคน จับคู่สีอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรทุกคน เหมือนจะเป็น เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าน้องบอบบี้คิดว่านะ ตรงนี้น่าจะต้องไป มัน มันเข้าไม่ได้ทุกคนทางเนี้ย เนี่ย เนี่ย มันเข้าไม่ได้ กดอะไรก็เข้าไม่ได้อยู่ดี แล้วก็อีกทางนึงด้วย มันเข้าไม่ได้นะ น้องบอบบี้ขอลองแป๊บนึงว่าทางนั้นมันเข้าได้หรือเปล่า มันจะมีทางไหนเข้าได้อีกไหม ทางนี้เหรอ เอ้ย มันมีสองอันทุกคน นี่เป็นสีส้ม อีกอันเป็นเป็นสีฟ้านะ นี่ไงทางนี้เราต้องมาทางนี้ใช่ทุกคน เอา เอา เอาเกิดอะไรอ่ะ ไอ้เกมมันบั๊กเหรอเนี่ย ฮึ ทุกคนเราจะต้องจับมา แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ม้วน อ่า ติดแล้ว ใช่ไหม เราทำแบบนี้เหรอ เออ ใช่ เราทำแบบนี้ แล้วก็ยังไงต่อ โอเค มันทำแบบนี้นี่เอง อ่ะ เอา มันทำยังไง อ๋อ นี่ เอาขึ้นมา แล้วก็ม้วน แล้วยังไงต่อ ทำไงวะ อ้าว ทุกคนน้องมี่ขอตัวไปสำรวจแป๊บ มันเล่นยังไงวะ เล่นยังไง เออ หรือว่าเราต้องเชื่อมต่อสองอันพร้อมกัน ใช่ไหม โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคน น้องมี่ขอขึ้นไปก่อน อ่า นี่ไง เราก็จะเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ เราก็จะลงไป อ๋อ ใช่ไหม ให้เราลงไป แล้วก็กด ใช่ไหมวะ อ่า รู้แล้ว มันเล่นยังไง ให้กดสองปุ่มทุกคน กว่าจะรู้ โอเค ขั้นต่อมานั่นก็คือ ต้องกดสีส้มนะทุกคน และอีกปุ่มหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาทางขึ้นไปแป๊บ อ้าว ทางขึ้นไปหาย ทุกคนก็ต้องขออภัยนะทุกคน ถ้าเสียงมันเบาอ่ะ บางครั้งแบบน้องบี้ก็ยังไม่มีไมค์อะนะ อุปกรณ์ก็ยังไม่ค่อยจะมี เอ้ย แล้วตรงนี้ ใช่ ตรงนี้ แล้วจากนั้นเราก็ต้องกระโดดลงไป เอามือสีแดงแล้วก็แปะเลย เฮ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ทางเปิด ทางเปิด อ้ว หู จัมป์สแกร์กล่อง อู้ อู้ ไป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  go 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 เอาเอา อู้หู ตรงนี้น่ากลัวมากทุกคน แล้วเขาให้เรามาทำอะไรเนี่ย เออ ทางนี้เขาให้เราทำอะไรเหรอทุกคน มีปุ่มให้กด ลองกด นี่ ติ่ง กดไม่ได้อีก ดูเหมือนว่าข้างบนนี้จะเป็นโรงงานนะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีบันไดทุกคน แต่ตรงนี้โอ้โห มืดมากทุกคน บางคนก็อาจจะมองไม่เห็น ก็เลยต้องใส่แว่น ไม่ไม่น้องวิ่งไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่พูดไม่พูด เออ อยู่ตรงนี้ ใช่ทุกคน อ่ะ เราจะผ่านไปยังไงอะ กระโดดไปเนี่ย เฮ้ยทุกคน ระวังนะทุกคน นี่ไม่ผ่านมาได้ ตรงนี้ เรือ เอ้า น้องบีตาย อ้าว กระโดดมาตุย ตุย อ้าว ตุยได้ด้วยเหรอ เอาโอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องบอบบี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอบบี้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็แบบน้องบี้เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะทุกคน ก็อาจจะกลับมาเล่นหรือไม่ น้องบี้ก็ไม่รู้ และสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะทุกคน